3-0แล้วคือแบบแรกครับ เสร็จมาใหม่แล้วฝัน จ่ายมาก็อ้าวไปปล่อยตีบอลออกไปแล้วยังไม่ออกโดนเหลือได้ก่อนใช่ไหมไม่ใช่บอลซ้อมมาจับบอลไปก่อนแล้วสวนได้ไหมแล้วตะกอนยิงซ้ายคืนมาแล้วตอนยิงติดเซฟมาหมาใหม่แล้วศิลปดี23จะหมุนหมุนแล้วหมุนต้องไปแม่ไม่จ่ายเพื่อนหมาใหม่23มองแล้วจะไปเองได้ไหมปังสวยนะแก้วโดนเจ็บอยู่ระวังหลังกันด้วยแล้วจ่ายมาแล้วเสียบอลไปได้อยู่ลูกนี้หมาเองแล้วจ่ายไม่ผ่านสวนแล้วปังสวยระวังหลังครับแม่มาเองแม่ เป่าข้ามไปเลยครับ
ออกหลังไปลูกนี้เป็นผู้รักษาประตูเล่นกันไป เพียงมาลูกตีหม่งไม่ได้ลาฝันแม่แล้วระวังกันนะแม่ ฟาวล์ที่หนึ่งครับ ของ ลาฝัน ฟรีคิกลูกนี้วิ่งเข้าไปยิงเลยแล้วติดบล็อกออกหลังไป เป็นลูกเตะมุมของศิษย์หลวงพ่อดีเปิดเข้าไปก็ยังติดออกข้างมา ให้อภัย เป่าครั้งที่นะครับของศิษย์หลวงพ่อดีแล้วคู่ต่อไปครับเตรียมตัวได้เลยลาดดากอนกับ ดาวบ้านดอน ถ้ามีเพิ่มชื่อครับให้มารับไปรายชื่อเลยเราหลุดไปแล้วลูกนี้โอ้ยไม่ได้แม่ปีนประตูเลยครับพี่อาจจะแล้วเป็น เปียไปลูกนี้แล้วแม่ระวังกันนะ ได้บอลอยู่แล้วเสียบอลแล้วลูกนี้ลาฝันจ่ายบอลไปไม่เข้ากรอบลูกนี้ ผู้สาประตูเล่นไปเฟียงมาลูกนี้เก็บบอลไม่ได้สิหลวงพ่อดีหมุนอยู่หมุนแล้วโดนบีบแล้วจ่ายมาลูกนี้บังไปแล้วแม่ติออกไปแล้วลูกนี้เป็นบอลของศิษย์หลวงพ่อดี หลวงพ่อดีลูกนี้เปิดแหมให้ใกล้ๆลูกนี้เบอร์6เบอร์16จ่ายก็ยังติดยังได้อยู่ทางขวาเบอร์23จ่ายไปก็ยังติดอีกครับแม่ยังบังอยู่เบอร์23เบอร์23บังแล้วโดนบีบ2แล้วโดนลง2เป็นบอลแม่ ลูกนี้บอลมาของศิษย์หลวงพ่อดีจ่ายไปลูกนี้เตะขึ้นทิ้งขึ้นไปก่อนเลยลูกนี้แม่ เป็นลูก ต่อสู้แล้วเล่นกันไป เอาได้บอลอยู่แล้วยิงโอ้ยเตะไม่ได้ลูกนี้ผู้สาประตูให้ไปเลยลูกนี้ยังได้ดึงกลับมาเบอร์ 7ดึงไปเองจ่ายไปที่จ่ายทิ้งเข้ามาเสียบอลลูกนี้ยังดักไว้อยู่แล้วศิษย์หลวงพ่อดีศิษย์หลวงพ่อดีให้มาเบอร์ 23เบอร์ 23เบอร์ 17ดึงแล้วยังไงให้คืนหลังมาก่อนครับลูกนี้ ยังไม่ให้เข้ากลางไป เบอร์ 23ให้ไปที่พี่ล็อบเป็นพี่ล็อบเป็นยังไงพี่ล็อบเป็นเสียบอลแล้วจ่ายโอ้ยแล้วจ่ายอยู่ยิงโอ้ติดเซฟเป็นบอลของศิษย์หลวงพ่อดีจะสวนขึ้นมาแล้วลูกนี้สับขาหลอกก็ได้อยู่ครับพี่ล็อบเป็นแม่จะไขว้ลูกนี้
แล้วไปแย่งกันทำไมแม่โอ้เมื่อกี้โกเจอลูกใหม่ครับแม่ตัวเข้าจะโกแรงจริงครับแม่
ยังเป็น
มือแทบแตกแล้วยิงก็ยังไม่ผ่านอีกแล้ว โอ้ตัวแล้วเราเลิกแล้วแก้วมองแล้วคืนมาขวายังไงต่อมาคืนแล้วยิงตัวเตา เล่นมาใหม่ครับ
ได้บอลอยู่ศิษย์หลวงพ่อดีเบอร์ 17เบอร์ 17ดึงอยู่ดึงแล้วไม่ให้ครับแม่ คืนมาเบอร์ 23เบอร์ 23งัดเข้ากลางไปเสียบอลแล้วยิงอ่ะทำไมพี่อาร์มลูกนี้ก็ออกหลังไป เอาไปที่เบอร์ 23อ้าวโอ้เรียบร้อยเลยครับแม่ หนีออกไปอีกแล้วเป็น 4-0ตั้งกันใหม่ครับศิษย์หลวงพ่อดี ให้คือหลังมาก่อนจ่ายเข้าไปติดแล้วยิงเรียบร้อยอีกแล้วแม่ โอ้ยจ่ายบอลเสียหน้าประตูลูกนี้ โดนยิงสวนเข้าไปครับเป็น5-0น้ำหนีห่างไปอีกแล้ว ตั้งกันใหม่เบอร์ 4แล้วแม่ ออกข้าไว้ลูกนี้จ่ายมาสิทธิ์หลวงพ่อดีมองหาเพื่อนอยู่จ่ายเข้าไปดักไว้ได้ลูกนี้ลาฝันยังเป็นบอลลาฝันเบอร์ 6เบอร์ 6สับขาหลอกยกเข้าสายจ่ายมาแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับแม่ เป็น6-0นะแม่หนีห่างออกไปอีกแล้ว ตั้งกันใหม่ครับแม่ศิษย์หลวงพ่อดี เบอร์ 4ให้ใกล้ๆครับ ให้มาเบอร์ 4เบอร์ 4จ่ายติดอีกแล้วเบอร์ 6เบอร์ 6จ่ายมาแล้วดักไว้ได้ครับลูกนี้แล้วเป็นแฮนด์บอลนะแม่ เป็นฟาวล์ครั้งที่ 2ครับของ ลาฝันนะฟาวล์ครั้งที่ 2เปิดไปลูกนี้แล้วป่งไว้ได้พี่หมู เป็นลูกเตะครับเบอร์6ให้คืนหลังไปเปิดไปลูกนี้แล้วเบอร์4แม่บอลหาบอลไม่เจอแล้วพันขายแล้วแม่จ่ายแล้วเบอร์2พี่อาร์มไปทางขวาแล้วจ่ายมายังติดกันลูกนี้เป็นลูกเตะมุม ใกล้ๆมาเบอร์4จ่ายมาไม่ดีบอกข้างไปเลย เบอร์6ล่าหวานออกไปทางขวาลูกนี้ อยู่ที่พี่หมูจ่ายไปพี่อาร์มจ่ายไม่อยากไม่จ่ายไม่รีบไม่รอนะเบอร์3จะไปเองสับขาหลอกโยกเข้าซ้ายเบอร์3ดึงไปโอ้ยเกือบผ่านนะลูกนี้ อย่างเป็นลูกเตะข้างของล่าฝัน จ่ายไปคืนผู้รักษาประตูเลยแล้วโดนบีบลูกนี้ผู้รักษาประตูยังไงเตะขึ้นไปก่อนนะแม่ยังไม่ให้ออกนะแม่
ดูเพื่อนครับดูเพื่อนครับแม่เอาหน่อยครับดูเพื่อนครับจุกครับจุกดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อน
เพื่อน พี่อาร์มครับแม่
นี่ครับแม่แล้วจุกแล้วเจ็บจริงครับให้พักก่อนครับอยู่เวลาไว้ให้ครับ มันเข้าตรงลิ้นปี่พอดีครับมันจะจุกๆครับแม่
แม่เตะบอลคืนไปให้ครับ เป็นบอลของศิษย์หลวงพ่อดีจ่ายเข้ากลางไปลูกนี้เป็นบอลของลาฝันเบอร์6จ่ายไปลูกนี้ยังไงเบอร์9จ่ายมาติดแล้วได้บอลไหมลูกนี้แม่ดึงไว้ได้เบอร์10เบอร์10จ่ายมาเบอร์6จ่ายกลับแล้วยังไงได้ยิงไหมโอ้ยังไม่ยิงอีกจ่ายโอ้ยิงกันติดที่ติดอีกแล้วแม่เราไม่ได้ผู้รักษาประตูให้ออกมาเบอร์4เบอร์4จะไปไม่ดีลูกนี้พี่หมูดึงแล้วเข้าขวายิงแล้วเรียบร้อยเลยนะแม่ เป็น7-0นะครับ ห่างออกไปอีกแล้ว ยิงเยอะเนี่ยติดนะครับให้มาที่เบอร์6นะหมู จ่ายไปลูกนี้ แล้วจะโยกแหมโยกสวยลูกนี้เขาสายยังไม่ให้ยังลุยไปต่อลูกนี้ก็โดนหลอกที่เราไปตัดไว้นะแม่ยังได้อยู่เบอร์10เบอร์10จ่ายมาพี่หมูยิงแล้วเรียบร้อยอีกแล้วแม่8-0นะ5 นาทีสุดท้ายแล้วครึ่งเวลาหลัง ได้บอลอยู่เบอร์3จ่ายไปเบอร์10เนี่ยได้แล้วหมุนไปลูกหนีจ่ายเข้ามาก็ดักไว้จริงก็แม่ ไม่เขากรอบอีกครับ ไปยังมาลูกหนีแล้วแม่พี่รับเป็นส่งออกไปได้ ได้บอลอยู่ครับลาฝันพี่หมูลูกหนีเข้าขวาแล้วยิงโอ้เซฟไว้ได้ยังเป็นบอลของศิษย์หลวงพ่อดีมาลูกหนียิงก็แม่ติดเซฟเบอร์3บังอยู่ยังไม่ให้ด้วยแล้วโดนบีบ2แล้วแม่เตะออกข้างไปก่อน เปิดลูกนี้พี่รับเป็ดเข้าขวาแล้วโอ้ยไม่เข้ากรอบลูกนี้ เอา เปิดไปแล้วโดนพี่หมูเข้าแล้วลูกนี้ แม่เข้าประตูตัวเองครับ ไล่มาอย่างห่างๆครับ1-8ได้บอลอยู่ครับเหลือ3 นาทีสุดท้ายครับครึ่งเวลาหลัง จ่ายไปทางขวาลูกนี้ลาฝันเปิดมาพี่หมูยิงได้แล้วยังแม่ แกตัวขึ้นมาหนีออกไปเป็น9-1เรายิงลูกนี้แล้วแม่ เบอร์9ลาฝัน พยายามจ่ายไปลูกนี้ใกล้ๆแล้วแม่เสียบอลนะลูกนี้แล้วยังไง ติด แล้วยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบอีก
ไป2 โกลายครับแม่เอาครับ2 โกลายรอครับพอรอต่อไประบบทีมครับมีผลแน่นอนครับ
ลูกนี้เบอร์9ลาฝันจ่ายมายิงเรียบร้อยอีกแล้ว โอ้10-1แล้วครับ ตั้งกันใหม่ครับ เบอร์17 เบอร์7เบอร์17เบอร์17แล้วแม่แดงไม่ได้ลาฝันเบอร์9หมุนไปแล้วยังไงใจคืนมาแล้วเสียบอลนะลูกนี้เป็นบอลของศิษย์หลวงพ่อดีเบอร์ยิงโล่ไม่เข้ากรอบลูกนี้เล่นเร็วไปเลยนะเบอร์3จ่ายไปพี่อาร์มลูกนี้จ่ายมาทางซ้ายเบอร์9แล้วยังได้อยู่ครับแม่แล้วออกไปแล้วครับ เอาไว้มาใกล้ๆครับพี่หมู1 นาทีสุดท้ายครึ่งเวลาหลังแม่ จ่ายไปลูกนี้คืนมาแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับ11 ประตูต่อ 1ได้บอลอยู่ครับอยู่ที่พี่หมู จ่ายไปทางขวาแล้วโอ้จับบอลไม่ได้แล้วลูกนี้แล้วปล่อย ไปถึงผู้รักษาประตู เล่นเองเลยแล้วลูกตีแล้วโอ้ไปเองด้วยแล้วยังไงแล้วโอ้โห เห็นลูกเตะมุมหรือเปล่า ลูกเตะมุม ของศิษย์หลวงพ่อดีแล้วจ่ายไปลูกนี้ไม่ดีอะแม่ มาเบอร์9ลูกนี้เข้าซ้ายมาแล้วยิงโอ้เรียบร้อยแล้วแม่หมดเวลาการแข่งขันครับ
เจอกัน